เพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม control พวงมาลัย
สองคนรวมกันอายุเท่ามันหรือยังเนี่ย
นะฮะแล้วก็ยังแบ่งเล่นพร้อมกันได้ 2 หน้าจอนะครับสำหรับจอ Android DECAR นะครับสเปค ตัวแรม2นะครับตัวนี้นะฮะ ภาพสวยและเสียงดีนะครับ มี warranty ให้ลูกค้า 2 ปี นะครับของดีทีเดียวจบนะครับ จัดไปเลยนะครับ Android DECAR นะ สเปคแท้นะครับ ไม่อัพเวอร์ชันหลอกลูกค้านะฮะ
ทำไมคนละย่ากัน คุณย่า ย่า ย่าจ๋า ย่าจ๋าย่ามาแล้ว เหมือนกันเลย ย่าครับ ย่าครับ นี่นะย่านี่แหละ ย่าจ๋าอารมณ์ย่า ต้องตั้งใจดิ อย่าถอดใจตั้งใจ มุ่งมั่น
<laughs> ใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับ Netflix นะฮะ AIS Play นะครับโหลดกันได้เลย นะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาจอ Android นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้ติดตั้งพร้อมชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับ นะฮะ control มาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็เพิ่มเข้าไปเป็น option เสริมนะครับพวกนี้นะฮะ โอเควันนี้ก็ 091 นะครับ 5544456 นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ